Okay.
อ่ะมาครับวันนี้กับ Easy Cooking นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำซอสผัดอเนกประสงค์กันกับสูตรของเราวันนี้ผมไปดูกันว่าเป็นไงไป
Okay.
มาเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวตั้งกระทะ ใส่น้ำลงไปก่อนผมจะใช้น้ำ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
Okay.
ใส่ไป มาต่อไปนะครับ เราจะตัก ซอส เครื่องปรุงลงไปผสมกันผมจะใช้ช้อนแกง
Okay.
เป็นช้อนตัวหลักนะครับ มานี้ซอสหอย ผมจะใส่ห้าช้อนนะครับ ส่วนผสมเท่ากันหมดเลยห้าช้อน
Okay.
อ่ะห้า ต่อไปจะเป็นน้ำปลา ใส่ห้าช้อนเหมือนกันครับ
Okay.
ก็ตามด้วยฝาเขียวนะครับ ใส่ไปอีกห้าช้อน
Okay.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
Okay.
มาต่อไปเป็นน้ำตาล
Okay.
ตาลผมจะใส่ ใส่เยอะหน่อยใส่หกช้อน ครับจะเป็นช้อน ช้อนชาเล็กแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็สุดท้าย เป็นผงชูรส ชูรสใส่ห้าเหมือนกัน
Okay.
อ่ะ ค่อยๆคนให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็เดี๋ยว
Okay.
สุดท้ายเดี๋ยวจะเหยาะพริกไทยลงไปหน่อย
Okay. Okay.
อ่ะโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับไม่ต้องให้มันเดือดมาก เดี๋ยวเราจะตัก ใส่ โหลไว้เลยเอาไว้รอสำหรับผัดนะครับ
Okay.
อ่ะมาเรียบร้อยแล้วครับกับซอสผัดอเนกประสงค์ของเราวันนี้เดี๋ยว ตอนหน้าเดี๋ยวมาดูวิธีการผัดการใช้กันว่าจะผัดขนาดไหนอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ
Okay.
สำหรับวันนี้ก็ กับทริคง่ายๆนะครับกับสไตล์ครัวลุงแซมของเรา
Okay.
แล้วกลับมาเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป